Over Top Up สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ราคาถูกปลอดภัยไม่มี refund มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนและที่สำคัญทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเปิดมานานกว่า ห้า ปีไม่มีประวัติลูกค้าเคยโดนโกง เติมง่ายๆเพียงแค่กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็เติมได้นะครับไปจัดกันเลยครับผม Let's go สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง UkeepUp กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็มีแผนหลังสามโคตรโหดโคตรตึงมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าแผนนี้ผมลองเล่นประมาณ ห้าถึงหก ตานะได้นะน่าจะน่าจะเกินนี้ด้วยอาจจะเกือบสิบตาเลยก็ได้นะครับผมจำไม่ได้นะครับว่าผมเล่นไปกี่ตา แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าแผนเนี้ย เป็นแผนที่กลางแน่นมากๆนะครับแล้วก็บุกมันสุดๆเลยสวนกลับมันมากนะครับก็เส้นแผนนี้จะเป็นประมาณนี้นะครับใครที่อยากจัดตามก็จัดตามตั้งแต่ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ตอนเดี๋ยวตอนก่อนจะไปเล่นแรงผมก็จะเปิดเส้นแผนให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครจัดตามไม่ทันก็ stop เอานะครับผม <laughs> ใช้ใช้ความคิดนิดนึงนะครับไม่ใช่เฮ้ยพี่เปิดเร็วไปมึง stop ได้ครับน้องนะครับ <laughs> โอเคผม เอส เอส ตัวแรกที่ผมแนะนำนะครับจะแนะนำให้เป็น สไตล์ปีกนะครับ Prolific Winger ที่มี Muscling Run นะครับซึ่ง ตัวพลังแฝง เอ ไอ เนี่ย Muscling Run เนี่ยมันทำให้นักเตะวิ่งหาช่องดีขึ้นนะครับผมเนี่ยเมสซี่ผมก็มีนะครับตัวนี้เป็น Roaming Flank นะครับแต่ว่า สามารถวิ่งทะลุทะลวงได้ดีนะครับผมก็ แนะนำว่าให้เป็นมีความเร็วหน่อยนะครับปีกทั้งสองฝั่งที่เป็น เอส เอส นะครับส่วนตรงกลางนะครับแนะนำให้เป็น Goal Poacher หรือว่า Fox in the Box นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้ Tactic Coach อะในการทำให้นักเตะมันวิ่งหาช่องอยู่แล้วนะครับให้มัน ปักหลักรอหาช่องข้างหน้านะครับ เอ็ม เอฟ นะครับสองฝั่งเลยแนะนำให้เป็น Hole Player นะครับหรือไม่ก็ ถ้าไม่มีจริงๆก็เป็น Creative Playmaker ก็ได้นะครับผมแต่สไตล์อื่นก็ไม่แนะนำนะเพราะว่ามันไม่วิ่งเติมนะครับอันนี้แนะนำว่า ให้มันเติมขึ้นไปช่วยเกมรุกนะครับสไตล์ Hole Player นะ แต่ว่า เอ เอฟ มันลงมาช่วยเกมรับอยู่แล้วนะครับส่วน Defense สองตัว ดี เอ็ม เอฟ นะครับให้เป็น Anchorman นะครับทั้งสองตัวเลยนะครับหรือไม่ก็ สักหนึ่งตัวแล้วกันให้มี Anchorman ติดไว้เพื่อที่จะให้เล่นรับจ๋าๆนะครับเพื่อแบบ ตัวหนึ่งขึ้นไปช่วยเกมรุกตัวหนึ่งก็จะลงมาเล่นเกมรับนะครับก็ประมาณนี้นะครับเพราะว่าเราจะไม่ตั้ง Tactic Coach ให้ Anchorman Deep Line แล้วนะครับเราจะไปนั่งตั้งอื่นนะครับส่วนตรงกลางนะครับผมแนะนำให้เป็นนักเตะที่ตรงสไตล์นะครับเป็น บิวอัพจะดีกว่า Destroyer นะครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะหลุดนะมันจะดันสูงนะครับ ให้มีความเร็วนิดนึงนะครับนักเตะ กองหลังตรงกลางอ่ะผมแนะนำว่าให้มีความสูงด้วยนะครับส่วนซ้ายขวานี่จะเอาแบ็คที่เล่นเซนเตอร์ได้มาเป็นก็ได้นะครับผมก็ใช้เป็น ตุลามนะครับที่มีความเร็วด้วยนะครับความแข็งแกร่งกระโดดดีนะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นอาราโคนะครับก็ เหมือนกับตูรามเลยนะครับเป็น back of style นะครับที่เอามาเล่นเป็นเซนเตอร์นะครับมีความเร็วเป็นหลักนะครับแล้วก็ ให้เน้น ความกระโดดดีด้วยนะครับเพราะว่ามันจะการเปิดโหม่งได้ดีขึ้นนะครับจริงๆตรงกลางอะผมใช้เป็น อ่าใครนะคานาวาโลนะครับ รู้สึกว่าไม่ไหวอะมันจะตัวเล็กเกินไปนะครับแล้วก็โดนโหม่งแย่งตลอดนะครับมีความเร็วจริงแต่ว่าตัวเล็กก็ทำให้เล่นยากเหมือนกันนะครับ ส่วนโค้ชนะครับแนะนำให้เป็น long ball นะครับถ้าเป็น quick counter เราจะหลวมมากนะครับจะโดนสวนง่ายนะครับ ก็เทคนิคโค้ชประมาณนี้นะครับ ตั้งตามได้นะครับเมสซี่นี่ให้เป็น counter target นะครับเพื่อที่จะ ดักด้านหน้านะครับไม่ให้มาเล่นเกมรับก็คือแบบรอห้อยเลยห้อยแล้วแทงห้อยแล้วแทงยังไงก็หลุดนะครับบอกเลยว่า เอส เอส นี่จะวิ่งมันมากนะครับทั้งสองตัวเลยนะครับทั้งวินิแล้วก็เมสซี่นะครับก็จะเน้นนำให้มีความเร็วนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็เซตตัวมงนะครับผมก็จะเอาตุลามที่มีค่ามงเก้านะครับมาอยู่ตรงกลางรู้สึกว่ามันมงโหดมากมงแรงมากอะรู้สึกว่า มันแรงกว่า อาราโคนะครับผมก็เลยเอาตุลามขึ้นมาถึงจะตัวเล็กกว่าแต่แย่งมงได้บ่อยมากกว่านะครับรู้สึก เอ ไอ มันดีกว่านะครับตัวเปิดนะครับก็ฝั่งซ้ายเปิดเท้าขวาฝั่งขวาเปิดเท้าซ้ายนะครับประมาณนี้เลยไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวเปิดเส้นแผนให้ดูอีกทีนึงก็ stop แล้วก็จัดตามได้นะครับ ก็ต้องบอกกันนะครับว่าแผนนี้ มันจะแพ้หน้าสามนะครับส่วนใหญ่รู้สึกว่าจะรับมือกับหน้าสามยากนะครับ นี่ครับผมก็ stop แล้วก็จัดตามได้นะครับสำหรับเส้นแผนนะโอเคเดี๋ยวไปดูใน rank กันครับผม แต่นี้ครับผมก็ใช้แผนนี้ขึ้น พันเก้าร้อย นะทุกคนผมพูดตรงว่าผมใช้แผนนี้ขึ้น พันเก้าร้อย แล้วแบบอุ้ยมัน มันดีจริงนะทุกคนแบบมันเอาขึ้น พันเก้าร้อย ได้อะเออก็หลักๆเลยก็คือจะบุกทาง เอส เอส นะครับ เอส เอส ผมจะเน้นห้อยแล้วก็สวนกลับนะรู้สึกว่า เวลาได้บอลแล้ว เอส เอส ผมวิ่งหาช่องดีมากนะครับรู้สึก มันดีกว่าปีกอะเออปีกมันจะห่างออกไปแล้วมันจะตัดเข้ามายิงข้างในยากนะครับพอปรับเป็น เอส เอส แล้วรู้สึกว่า ด้านในมันบุกมันกว่านะครับ เจอกับดิวิชั่นหนึ่งเก่านะครับเพราะว่าดิวิชั่นสองทุกคนทุกคนเนี่ยเขาก็ขึ้นหนึ่งกันได้ทั้งนั้นแหละเชื่อผมสิ ถ้าเขาขยันเล่นนะครับโหแล้วแผน แผนตัวนี้ที่เราเจอส่วนใหญ่มันจะค่อนข้างแน่นนะเพราะว่าเราจะบุกตรงกลางเป็นหลักแต่ว่าเอ้ยไม่ใช่สิ ทำไมถ้าเกิดเราเล่นหน้าคู่เราจะบุกตรงกลางเป็นหลักใช่ไหมแผนเราอ่ะจะรับมือกับหน้าคู่ได้ดีมากๆนะครับแต่จะแพ้หน้าสามเออต้องประมาณนี้แล้วแผนของเราอ่ะ เป็นหน้าสามที่เป็นเหมือนหน้าต่ำสองตัวแล้วก็หน้าเป้าตัวหนึ่งใช่ไหมเราจะเจาะพวก สไตล์ หลังหลังสามเนี่ยเราก็เจาะดีหลังหลังห้าก็เจาะดีแผนสไตล์เนี่ย ผมบอกเลยว่าผมเจาะหลังห้ามันมากนะครับบอกเลยว่าเจาะมันจริงแต่จะแพ้หลักๆเลยคือแผนสี่ อ่าไม่ได้แพ้นะก็คือประมาณว่าเจาะยากนิดหนึ่งก็คือแผนสี่ สอง สอง สองนะเพราะว่า มันมีกลางรับสองตัวใช่ไหมมันจะดักบอลเราดีตรงกลางเราต้องเน้นนิดหนึ่งนะครับก็ ถ้าเกิดว่าเอาแบบแผนผมได้เปรียบแผนไหนบ้างก็หลังห้าสู้ได้ หลังสามสู้ได้ อ่าหลัง สี่ หนึ่ง อย่างเงี้ยสี่ที่มี เอ เอ็ม เอฟ ตัวเดียวอ่ะไอ้ที่มี ดี เอ็ม เอฟ ตัวเดียวจะสู้ได้ง่ายนะครับแต่ถ้าเกิดมี ดี เอ็ม เอฟ สอง ตัวหลัง สาม ตัวหลัง ห้า ตัวนี้ก็จะแน่นนิดนึงแต่ว่าสู้ได้นะครับ ล้วนแล้วแต่อยู่กับการบังคับเราด้วยหลังจากนั้นนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวดูการเล่นของผมเป็นแนวทางแล้วกันนะครับว่าผมจะเล่นแบบแบบไหนแนวทางไหนนะครับ มาครับผม อยู่ที่ไหลกาดครับเคาะไปก่อนครับนี่ครับดีดมาไม่ถึงครับ จังหวะนี้เป็นฝั่งของเขาสวนขึ้นมาตรงกลางเราจะแน่นมากนะครับเขาจะบุกตรงกลางเรายากนะครับฝากมาเมสซี่ครับเห็นไหมดูความคล่องความพิ้วโอ้โหโดนเตะอ่าฟาวดีครับ โถจาน เตะขนาดนี้ไม่ฟาวได้ไงนะครับ ดูนะครับว่าผมจะยิงได้ไหมนะครับ อืมยิงยากผมว่าผมจะไหล ให้เน็ตเวทว่ะดูกัน ยิงไม่ได้มุมนี้มันยิงยิงยากมันต้อง ตัวยิงดีกว่านี้เมสซี่ร่างนี้มันยิงไม่ค่อยดีนะครับไหลนาเน็ตเวทจิ้มสวยครับโอ้โห เป็นไปตามที่คิดนะเพราะว่าเขาไม่ได้ขยับ ให้ตัวรับมาปิด มาปิดอ่าตัววิ่งของผมนะตัวข้างหน้าตรงนี้มันจะชอบสอดขึ้นไปได้นะครับหนึ่งศูนย์ไปก่อนครับโอ้โหก็ โคตรเอานะครับผม มาดูนะครับผมเกมรับของเรานะครับถ้าเขาบุกจากตรงกลางเขาจะเจาะยากนะครับถ้าเขาไม่ออกข้างนะดูดิ เห็นปะเนี่ยเห็นไหมแน่นมากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาเล่นเปิดโหม่งนะเราจะเสียเปรียบตรงที่ว่าเราไม่มีตัวไปปิดตัวเปิดนะครับแต่ว่าด้านในเรามีตัวโหม่งเยอะกว่านะครับเพราะว่าเราเล่นหลังสามนะ โยนครับครับเนมาไหลขึ้นมาไม่ผ่านครับบอกเลยแน่นนะครับผมบอกเลยว่ากลางแน่นมาก ถ้าบุกจากตรงกลางยากเห็นไหมดูเอสผมวิ่งดีมากโอ้โหแล้วเอ็มบัปเป้หลุดโอ้โหเอ็มบัปเป้ ผมส่งช้าไปครับมันวิ่งลงมาแล้วมันจึกลงมานิดนึงครับอ้าวแล้วได้อยู่ดิจังหวะนี้โอ้โหไม่ไหลไม่ถึงครับ โดนแต่บอลไม่ได้ครับ จังหวะนี้เป็นโยนครับครับที่จะสวนขึ้นมาบ้างครับ ตรงกลางเราก็วิ่งลงมาเติมแล้วครับวิ่งลงมาเล่นเกมรับแล้ว นี่ไม่ได้ตั้ง deep line เลยนะครับดีมันเป็น anchorman สองตัวนะมันก็ลงเองอัตโนมัติโดยธรรมชาติของมันนะครับเพราะว่า anchorman มันจะเป็นสไตล์แบบปักหลัก รอเล่นเกมรับอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดมันมีสองตัวตัวหนึ่งก็จะขึ้นไปช่วย เกมรุกจังหวะสวนบ้างนะครับแต่ก็จะมีตัวหนึ่งคอยดักรับนะครับจิ้มไปสวย โอ้โหหลังมันเยอะครับมันก็เลย จะดักตรงกลางแน่นๆหน่อยนะครับถ้าเขาไม่เล่นออกข้างเขาจะสู้เราไม่ได้นะครับถ้าเขายังไม่รู้ตัวว่าเขาต้องออกข้างนะ เนี่ยเขาก็ยังไม่รู้ตัวนะว่าเขาต้องเล่นด้านข้างนะครับแต่ว่าของเราแม้แผนเรา เอส เอส แม่งวิ่งสวยมากเลยอะดูดิโอ้โหจ่าย เอ็มบัปเป้เกี่ยวไม่ติดว่ะ จังหวะสวนกลับของเรานักเตะเราวิ่งดีมากนะครับสังเกตได้นะครับเพราะว่า มันเป็นตัวที่มี เอ ไอ มาซิ่งรันด้วยนะครับตัว เอ ไอ ตัวเนี้ยมันจะช่วยให้นักเตะวิ่งฉลาดนะครับ ผมรู้สึกได้จริงๆทุกคนไม่เชื่อสังเกตเลยนักเตะที่มี ไอ้ skill มาซิ่ง เอ ไอ มาซิ่งรันเนี่ย วิ่งดีวิ่งหาช่องดีนะครับ สังเกตดูได้เลยกองหน้าตัวไหนที่มีแล้วก็ปีกตัวไหนที่มีวิ่งหาช่องดีมากเอาสวยมันจะหลุดโอ้โหจ่ายไม่ผ่าน ถ้าผ่านไปก็น่าจะวัดดวงเอ็มบัปเป้วัดความเร็วนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า มันวิ่งมาสูสีกันอะรู้สึกเหมือนกองหลังมันกระแทกเอ็มบัปเป้อยู่ไม่ให้วิ่งทะลุนะครับ แน่นมากครับผมบอกเลย ถ้าเข้ากลางมาก็ติดอะผมบอกแค่นั้นแหละดูดิเห็นไหมกลางยืนเป็นหลักสี่ตัวนะครับ ผมก็จะเน้นไปที่การดักตัวอันนี้เขาเนี่ยเนี่ยถ้าเขาออกข้างใหม่ไหม มันจะโล่งนะครับ ผมต้องดึงตัวไปช่วยบีบนะครับ แต่ก็ถ้าเอาจริงๆถ้าเขาเปิดเลยผมก็ไปไม่ทัน มันได้ลุ้นนะครับ ถ้าเขาเปิดเปิดโหม่งใส่เราอะเราจะเสียเปรียบ แต่เราเข้าตรงกลางเห็นไหมโดนผมปิดเกือบหมดเลยนะครับ แผนนี้ผมบอกว่าปิดกลางดีมากนะครับ พวกหน้าคู่โดนหมดนี่ เอส เอส ผมเป็นไงครับ ทะลุมาแล้วแล้วเมสซี่โอ้โหจะเลี้ยงตัดปั่นซะหน่อยนะครับ ดูจังหวะการสวนกลับเห็นไหมครับ หลุดตลอด เมสซี่ผมหลุดตลอดเลย ผมตั้งให้เป็น counter target ไว้นะครับ คือไม่ต้องให้เมสซี่ลงมาเล่นเกมรับนะครับ ให้เมสซี่ปักหลักรอ ก็
Performance and the scoreline.
ผลของการปักหลักรอก็คือ เวลาเราสวนกลับนักเตะผมมันพร้อมวิ่งทันทีนะครับ
Definitely want to maintain their momentum now and finish the job.
มันไม่ได้เล่นเกมรับ มันจะอยู่ตำแหน่งที่ ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วมันก็จะสวนทีเดียวหลุดนะครับ
From them so far,
เรามาดูเกมรับนะครับ
stable start to the game,
ตัดได้อีกแล้วครับ โอ้โห บอกเลย ถ้าไม่ออกด้านข้าง ถ้าไม่เจอเอาไวนี่ผมกินชิวๆอ่ะ ผมเจอเอาไวมาแล้วนะครับ เมื่อกลางวัน รู้สึกว่า สู้ยากครับ แต่สู้ได้ ยิงสู้ได้นะครับ ก็เราก็เน้นสกอร์มากกว่าเขานะครับ ถ้าเราปิดเปิดหม่งไม่ได้เราก็ เน้นกองหลังตัวใหญ่ไปเลยนะครับ ให้มันหม่งสู้ได้ไหมดูดิ โอ้โห
Just a little long.
เอ็ม เอฟ ขึ้นก็สุดนะครับ hole player นะมันขึ้นสูงนะครับ hole player มันก็หาช่องช่วยนะ
Another to add to football's endless list of could-haves and should-haves.
มันเหมือนกับมีหน้า ประมาณ ห้าตัวได้นะ เพราะว่า มี hole player สองตัวนะครับ
France clearly should have gone for the easier pass.
ขึ้นสุดหมดเลยเห็นไหมดูดิ พ อจ่ายปั๊บมันวิ่งขึ้น
Now they'll have to quickly regroup.
เองอัตโนมัติเห็นไหมนะนี่นะครับเอ็นเวดขึ้นมาแล้ว เมสซี่พลิกมา ตัดเข้าใน โอ้สวย แล้วยิง โอ้ตีเซฟ จิ้มมา โอ้โห ได้ปะไม่ได้ครับแต่เมื่อกี้นี่สวยเลยนะครับ
Taking no chances there.
ตอนที่ผม
And here's the chance to counter.
ปาดเข้ามาถึงวินิแล้วได้ยิงนะครับ แต่มันไม่เข้านะ
Can breathe again,
มา โอ้โห
just.
จ่ายยากไปลูกนี้ครับ
Well, I thought they got off lightly there.
ไม่ ฝากเพื่อนก่อนนะ เพราะ ว่า
The odds were stacked against them.
มันเป็น มันไกลเกินอ่ะ เออ ฝั่งตรงข้ามมันวิ่งมาดักทันอยู่แล้วนะครับ แล้วเข้ากลางมาลูกนี้ปิดก่อน โอ้โห ปิดไม่อยู่แต่ประตูเซฟให้ครับ
Another save. Well, look, believe me when I tell you that goalkeepers work harder than anyone else in training.
ความแน่นมัน แน่นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า มันมีโดนเจาะตรงกลางไหม
That's why, to be top class on match day, that was a majestic stop.
มันต้องมีอยู่แล้ว นะครับ เพราะว่าถ้าคุณจะแน่นขนาดนั้นไม่มีใครชนะคุณก็ไม่มีทางแพ้นะครับ แค่ตั้งแผนตาม
Barcelona with their first corner,
ผมก็เก่งที่สุดใน โลกแล้วนะครับ
first of the game for either side, actually.
มันไม่ใช่นะทุกคน บางทีคนที่เขานิ่งกว่าเราเขาก็สามารถ
Stitch defending, but that'll do.
เจาะได้นะครับ แต่ว่าเอาหลักๆคือ
Barcelona showing
มันกันเจาะได้ดีก็คือแบบ
a little urgency now, and to be honest, Peter, this is what's required.
นักเตะมันวิ่ง ฉลาดแค่นั้นแหละนะ ครับมันก็เหมือนกับคุมโซนที่ เรา
There is an irresistible, irrepressible look about them here.
กันหน้าคู่ไว้นะครับ เพื่อที่จะ
Spot on, Peter.
ปิดจุดอ่อนของเราในการเล่นเกมรับไม่เก่งอะไรเงี้ยนะครับ เทคนิคแผนมันช่วยได้นะ ครับ แต่ว่ามันไม่ได้ช่วยทั้งหมดนะ
Pass is just off target.
มันอยู่ที่ฝีมือของเราอีกทีด้วยนะ
Trying everything to subdue him here.
ครับ สวย
Yeah, what they've got to realise, Peter, is that they won't get away with excessive force for long, so they're running a fine line now.
โอ้โห บอลจังหวะ เดียวไม่ค่อยดีนะครับ ผมไม่ ไม่ค่อย อัพส่ง บอลนะครับก็เลยบอลจังหวะเดียวจะแย่ๆหน่อยนะ แต่ว่าถ้าเกิดหลุดไปก็หลุดเลยนะครับ
Cruyff.
จิ้มสวยครับบอกเลยว่าอย่าเข้าตรงกลางนะถ้าเกิดว่าเจอหลังสามนะครับเข้า กลาง ยาก
So what can they make of this?
ถ้าเจอหลังสามไม่แนะนำออกข้างแม่งเลยเปิดมงใส่เลยนะครับเน้นตัวมงดีๆตัว
That's Nedved.
เปิดดีๆหน่อยนะ
Well, that looks a good ball through.
ครับเน็ตเวทสวยคืนเมสซี่พลิกมาโอ้โห
Oh, that's wonderful alertness.
ดีดจังหวะเดียวไม่ค่อยดีนะเมสซี่นะ
They may end up with some regret with this tactic,
เมสซี่เป็นตัวที่จ่ายบอลไม่ค่อย ดีนะต้องถึงจะมีค่าพลังจ่ายเยอะก็รู้สึกว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับสวยหลุดว่ะโอ้โหดูดิแม่งไม่ใช่แค่เมสซี่แล้วแม่งทุก
but you have to admire their commitment to goals.
ตัวเลยทีมกู
And that interception was
อะ จังหวะเดียวแม่งก็จ่ายไม่ได้นะครับ
most necessary.
สวยเมสซี่หลุดครับดูดิโอ้โหเอสเอสหาช่องดีจัดครับ เป็นไงครับผมจังหวะสวนกลับแล้วแผนเรามันเก่งตรงที่ตัดบอลตรง กลาง
There's the goal they've been looking for.
แล้วเป็น สไตล์ long ball counter ใช่ไหมพอเมสซี่ผมตั้งเป็น
That is just remarkable, the amount of bend he got on that.
center target พอจังหวะเราตัดบอลตรงกลางได้ ปุ๊บ
You know, I'm not going to be hard on the goalkeeper because he moved all over the place on his journey.
เมสซี่ ผมจะอยู่สูง เทียบกับกองหลังเขาเลย พอจังหวะได้สวนปุ๊บแม่งจะวิ่งจะวิ่งทะลุบ่อยนะครับมันก็เลยทำให้เราแบบ ได้สวนเน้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 นแบบบ่อยๆเลยนะครับ
France get themselves a two-goal cushion. Well, I think it's just the reward for their application.
โอ้โหสวยครับ ไหลมาถึงเมสซี่ครับ
They play with great courage to try and...
เมสซี่ ปาดมาเอวินิซิอุสจิ้มไปครับโอ้โหเรียบร้อยครับนึกว่าเอ็มบัปเป้ครับวินนี่แม่งตัดเข้ามาข้างในนะครับ โอ้โหเอาเรื่องจัดครับเมสซี่แม่ง ทำให้หมดเลยนะทุกคนจ่าย
Cruising away.
สวยด้วยแล้วก็
Well, there's always a chance of being caught like that when you surrender the football.
ยิงดีด้วยนะครับ สามศูนย์แล้วนะครับผมโอ้โหต้องบอกว่า เล่นมันจริงนะ ครับจังหวะ
three nil and things are starting to look awfully cosy.
สวนกลับของเรานี่ได้ ลุ้นตลอดนะครับ สวนที่เป็น หลุดนะครับเนี่ยเอาละ
And things are much healthier in their favour.
มาครับเมสซี่อยู่ ไหนอยู่นั่นแหละ
Mind you, you would have thought that when the last one went in.
ติ้มมาโอ้โหนิดเดียว จ่ายเข้ามาดงตีนนะครับ
Still no way through. The defending here is resolute.
เขาอยู่กันเยอะนะครับ โอ้จ่ายยากลูกนี้
Pass isn't the best.
รู้สึกได้เลยนะเพราะมันข้ามฟากมาเมสซี่ก็ยังไม่ได้วิ่งนะครับเมื่อกี้นี้
Neymar.
รีบจ่ายไปหน่อยครับ ควรจะฝากกลางไว้ก่อน ฝาก ให้เพื่อน
Forwards and with intent.
ช่วยประคองแล้วก็แทงช่อง
Gets to show off his quick feet.
ให้นะครับโอ้โหเมสซี่เขาโชว์คอมพิวโชว์คอมพิวเหรอบริแฮมเตะลูกเตะเขาโอ้ยเอาไม่อยู่อ่ะแล้วจิ้มมานี่ไงพิวนักเรียกเพื่อนมาช่วยลุมแม่งเลยนะครับโอ้โห
Can he finish? And with that,
เป็นไงกันบ้างครับ
France
ผมสำหรับแผนหลังสามโอ้โหก็ต้องบอกนะ
pretty much in utopia, imposing themselves in the manner they wanted right from the start.
ว่า เล่นค่อนข้าง ง่ายนะครับเล่นสนุกด้วยนะเพราะ ว่า
A show all about one side's remorselessness,
เกมรับดีอ่ะตรงกลางจะแน่นนะครับถ้าเจอหน้าคู่จะค่อนข้างที่จะยิ้มหวานนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเจอหน้าสามก็
ruthlessness, relentlessness. Messi taking in the accolades, having been named.
ตัวใครตัวมันแล้วกันนะไปปิดไปปิดตัวเปิดเอาเองนะครับโอเคถ้าชอบคลิปนี้ครับกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ